กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลสดคืนนี้นะครับในค่ำคืนนี้นะครับฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอย่าง เอฟ เอ คัพอังกฤษนะก็ได้เปิดฉากในรอบที่สามขึ้นแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอเลือกมาสักสามคู่ใหญ่ๆนะครับมาเสนอให้ทุกๆท่านดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับคริสตัลพาเลซครับพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะฮะ ทั้งสองทีมนะครับก็อยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกทั้งคู่นะครับคริสตัลพาเลซครับอยู่ในอันดับที่สิบสองนะครับมีทั้งหมดยี่สิบสองคะแนนนะครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยยังจมอยู่ท้ายตารางนะครับมีเพียงแค่สิบสองคะแนนนะครับ ขึ้นชื่อว่าบอลถ้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับนัดเดียวจอดนะฮะฉะนั้นแล้วครับยังไงก็เต็มที่ทั้งสองทีมนะครับพาเลซครับนัดล่าสุดแพ้ให้กับสเปอร์มาสี่ประตูต่อศูนย์นะครับในเกมนี้ก็น่าจะจัดชุดใหญ่ลงสนามอย่างแน่นอนนะครับนำทัพมาโดยวินเฟรดซาฮานะครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยผลงานก็ไม่ต่างกันมากนะครับล่าสุดไปแพ้ให้กับฟอเรสต์มาหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปอย่างน่าเสียดายนะครับในเกมนี้นะครับก็น่าจะจัดชุดใหญ่ลงสนามแน่นอนเช่นเดียวกันนะครับนำทัพมาโดยกองกลางตัวปั้นเกมครับเจ้าพ่อลูกนิ่งอย่างเจมส์วอร์ดเพาส์นะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าบอลถ้วยเนี่ยนัดเดียวจอดอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมเดาว่านะจบเก้าสิบนาทีเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันภาษีดีกว่านะจากเท่าที่เห็นเห็นฟอร์มกันมานะครับ นะฮะก็น่าจะเก็บเอาไปน่าจะเก็บชัยชนะไปอย่างไม่ยากเย็นนะครับ คู่ที่สองนะครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเบรนท์ฟอร์ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ทั้งสองทีมเนี่ยอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกเช่นกันนะครับแล้วก็มาเจอกันเองนะครับในรอบสามนะฮะเบรนท์ฟอร์ดนะครับทำเซอร์ไพรส์นะครับด้วยการเอาชนะลิเวอร์พูลมาเมื่อนัดล่าสุดนะครับยังคงอยู่ในอันดับที่เก้าของตารางนะครับแข่งไปทั้งหมดสิบแปดนัดมียี่สิบหกคะแนน นะครับส่วนเวสต์แฮมนะครับมีสิบห้าคะแนนนะครับหลังจากนัดล่าสุดเนี่ย ที่เพิ่งออกไปเสมอกับลีดมานะครับอย่างสุดมันเลยนะสองประตูต่อสองนะครับก็ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับฟอร์มเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยร้อนแรงมากๆนะครับแล้วก็ยังอยู่ครึ่งบนของตารางนะครับก็อย่างที่บอกครับเดากันไม่ยากครับก็น่าจะเก็บชัยชนะอย่างไม่ยากนะครับจบเก้าสิบนาทีครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะเอาชนะเวสต์แฮมไปได้อย่างสูสีนะครับสามประตูต่อสองนะครับ ปิดท้ายด้วยคู่ที่สามครับเป็นบิ๊กแมตช์เลยก็ว่าได้นะครับลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของวูฟแฮมป์ตันนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่เป็นทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับมาเจอกันเองในรอบแรกนะครับก็คือในรอบสามนะครับรอบแรกๆนะฮะในรอบสาม อย่างที่พูดไปครับลิเวอร์พูลเพิ่งจะแพ้นะครับเพิ่งจะทำแฟนๆช็อกกันมานะครับโดยการไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดมานะครับสามประตูต่อหนึ่งครับส่วนวูฟเนี่ยวูฟแฮมป์ตันเนี่ยล่าสุดออกไปเสมอกับวิลล่ามานะครับแอสตันวิลล่านะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับดูจากฟอร์ม ดูจากความพร้อมทั้งสองทีมแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะผมมองว่าลิเวอร์พูลนี่มีความพร้อมและขุมกำลังมากกว่าดีกว่านะครับถึงแม้ดาร์วินนูนเยสจะยังไม่ยิงเลยนะครับแต่อย่างที่บอกครับด้วยฟอร์มการเล่นของทีมทั้งสองทีมก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยมีขุมกำลังที่ดีกว่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเกมนี้นะฮะอาจจะได้เห็น นักเตะตัวใหม่นะครับอ่าโคดี้กัตโปนะครับอาจจะได้ลงเล่นอีกด้วยนะครับฉะนั้นแล้วครับดูจากอะไรหลายๆอย่างแล้วทีมที่น่าจะเก็บชัยชนะไปได้ก็น่าจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับแต่ก็อาจจะไม่สูงนะครับผม สรุปช่วงท้ายนะครับสามทีมเด็ดๆที่ผมจะเลือกมาในคลิปนี้ก็คือเซาท์แฮมป์ตันครับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ลิเวอร์พูล เซาท์แฮมป์ตันครับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ลิเวอร์พูล